เปิดตัวแบบ
มันยังไงดี
ยังไงดีห้อยโหนห้อยโหนลงมา
โรยตัวลงมา
ที่นี่โหนสลิงได้เหรอคะเนี่ย
ที่นี่โหนได้เหรอฮะ
โหนได้แล้ว
โหนได้ด้วย
เฮ้ย
สลิงนำเข้า
เป็นเราเหรอ
แห่ขันหมากแบบ in the air เลย เพราะทุกการ support คือแรงสำคัญ หากคอนเทนต์ของเรามีความหมายต่อทุกคน ช่วยสนับสนุนทีมซอฟปอม ผ่านการ donate ที่ปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและการ support จากใจจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละจ้าทุกคนก็มาถึงวันนี้แล้ว ดีใจจัง โอ้ยทำตัวไม่ถูกเหมือนกันสักครั้งในชีวิตเนาะเราต้องมาดูพื้นที่สำหรับแต่งงาน เย้ วันนี้ตื่นเต้นมากครับ ได้มีโอกาสนัดกับพี่ที่ดูแลของโรงแรมอมารี ครั้งแรกและน่าจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตที่เราจะมาดูสถานที่แต่งงานแบบจัดเต็มจัดใหญ่ ตอนแรกจะจัดเล็กๆนะแต่ว่าคุยไปคุยมาสนุกไง <laughs> เราเราก็เป็นสายฟุ้งคิดสนุกไปเรื่อยๆ แล้วก็คิดว่าแบบทำยังไงให้คนที่เขามาเต็มใจดีใจที่อยากจะมาจริงๆ แล้วก็ enjoy กับ moment ที่วันวันนั้นเราได้ให้กับทุกคน ประมาณนี้เดี๋ยวรอพี่ซอฟก่อน เฮ้ย อะไรคะเนี่ย เฮ้ย she said yes เหรอ
อะไร อะไรคะเนี่ย
โอ้โห น่ารัก
นี่วันนี้เราเป็นงานวันแรกเลยที่แบบว่าตั้งใจเลือกมาดูโรงแรมที่แต่งงานนะคะ
ครับ
เราอยู่กันที่อามารีวอเตอร์เกตก็คือโรงแรมอามารีประตูน้ำนี่สวัสดีค่ะรอนาด้วย
ใช่จ้ะ สวัสดีนะครับ
สวัสดีคุณเจนิสค่ะ ในที่สุดเราก็ได้เจอกันหลังจากที่แบบ
สักที
นัดแล้วก็คุยสอบถามกันเยอะมากในรายละเอียดนะคะแล้วก็แบบคุณเจนิสน่ารักมากดูแล
ครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยววันนี้จะดูแลอย่างดี
ในวันนี้รบกวนด้วยนะคะ ได้เลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเชิญนั่งค่ะ
ได้เลยค่ะ
บ่าวสาวต้องนั่งเป็นคู่
อ๋อเบาอ๋อเอามันเริ่มตั้งแต่ตรงนี้
อ๋อมันเริ่มตั้งแต่ตรงนี้
เดี๋ยวเบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวเจนิสจะเล่ารายละเอียดคร่าวๆให้ฟังก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปดูสถานที่กัน
ครับ
ได้ค่ะ
จริงๆค่ะ Wedding Package อะค่ะ มันจะเริ่มต้นที่สำหรับช่วงเช้า แพ็กเกจงานหมั้น พิธียกน้ำชา พิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ แพ็กเกจพิธีสงฆ์คร่าวๆของเราก็คือจะทำพิธีหมั้น คือเหมือนแห่ขันหมากมาสวมแหวนมาทำพิธีหมั้นกับคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดเราตัดตรงไหนออกอะก็คือจะยังอยู่ในนี้อยู่
ส่งมอบ ใช่ค่ะ
อันไหนที่เราไม่ใช้ค่ะ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้มาลัยบ่าวสาวช่อดอกไม้เจ้าสาว
อ่าโอเค อ๋อโอเค
หลังจากนั้นเราจะมียกน้ำชาใช่ไหมคะ
โอเค อืม
ครับ
ก็จะอยู่อันนี้ค่ะคร่าวๆคือในพิธีเนี่ยค่ะจะรวมตกแต่งทุกอย่างแล้วแล้วก็รวมอาหารจำนวนอยู่ที่ห้าสิบท่าน
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็จะมีซุ้มอาหารนะคะให้อีกหนึ่งซุ้มเพราะฉะนั้นแล้วว่าแพ็กเกจค่อนข้าง cover แล้ว
อืม
อ๋อโอเค
อาหารที่รวมอยู่จะเป็นอาหารประเภทไหนล่ะครับ
ตัวอาหารนะคะจะเป็นอาหารว่างชากาแฟเดี๋ยวจะมี
อ๋อ
item ให้เราเลือกเราอาจจะเลือกเป็นอาหารที่ค่อนข้างอิ่มท้องหน่อยเช่นครัวซอง
อ่
อ่า
แซนด์วิชอะไรประมาณนั้นค่ะแล้วก็ซุ้มอาหารหนึ่งซุ้มก็จะเป็นข้าวต้มหรือข้าวมันไก่หรืออะไรประมาณนี้ค่ะที่ให้แขกเพ้ราะว่าแขกผู้ใหญ่จะยังถามหาอาหารที่ทานแล้วอิ่มท้องอยู่
า โอเค อ่าความเชา อ๋อ
อ่า
เข้าใจได้
ส่วนแพ็กเกจช่วงเย็นนะคะจะเริ่มที่ค็อกเทลบุฟเฟ่แล้วก็จะเป็นโต๊ะจีน
อืม
แต่ว่าบรรยากาศในงานคิดว่าน่าจะเป็น
อยากได้บุฟเฟ่ต์แต่มีโต๊ะให้นั่งได้อย่างนั้น
บุฟเฟ่ ทุกเซตมีโต๊ะให้นั่ง <laughs> มีโต๊ะให้นั่งหมดเลย
อ๋อโอเค คือแบบเคยไปบาง
ยกเว้นค็อกเทล
อ่ายกเว้นค็อกเทล
ยกเว้นค็อกเทลแบบค็อกเทลบางทีแขกอาจจะรู้สึกว่าอยากยืนมากกว่า
อ่า
อยากเดิน
ไว้มันจะเป็นแบบคุยกันเดินแล้วก็คุยกันประมาณนั้นค่ะ
ครับ
เราจะดู introvert ไปไหมงานพวกเราแบบว่าอยากได้โต๊ะที่มีอาหารแล้วก็
มีโต๊ะ
จริงๆมีโต๊ะดีกว่า
ไม่โต๊ะดีกว่าเนาะ
ดีดีดี
มีโต๊ะดีกว่าเพราะว่า
ให้เขามี station
ใช่เพราะว่าแขกบางทีก็อยากจะนั่งกันเป็นลักษณะแบบกลุ่มเพื่อน
กลุ่ม
อ่า
ที่มาด้วยกัน เพราะว่าถ้าเป็นโต๊ะเราจะสามารถเซตได้เลยว่าอันนี้เพื่อนสมัยมหาลัยอันนี้เพื่อน
อืมเพื่อนยุคไหนเพื่อนจากกลุ่ม
อ่า
ใช่อันนี้เพื่อนกลุ่มทำงานอะไรอย่าง
ไหนที่ไหนโอเคค่ะ
ผู้ใหญ่จากกลุ่มไหน
เงี้ยค่ะเพื่อนคุณพ่อคุณแม่ก็ด้วยเช่นกัน
ครับ
ไม่มี photo booth ด้วย
ใช่แล้วก็จะมี
อืม
photo booth ให้สองชั่วโมงส่วนของห้องพักก็จะรวมอยู่ในนี้แล้วสปาสำหรับบ่าวสาว
ให้สนใจอันคือทำทั้งหมดคือสนใจ
เฮ้ย เพื่ออันนี้เหรอ
เพื่อเพื่อสปา
อันนี้เดี๋ยวค่อยเอากลับไปดูต่ออีกทีนึงก็ได้
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ได้ครับ
งานเช้า plan ไว้ว่าจะมีอะไรบ้างคะสรุปเราไม่แห่ขันหมาก
ไม่แห่เพราะว่าเป็นคนจีน
คือคือด้วยความแบบว่าเราไม่แน่ใจ ว่าแบบพอเป็นพิธีจีนมันต้องแห่ไหมหรือว่าจริงๆก็แห่แหละ
ที่ที่จีนเขาก็มีขันหมากจีนค่ะจีนเยอะกว่าขันหมากไทยด้วย
อุ้ยเราต้องไปทำการบ้านกันเพิ่มแล้วล่ะ
เคยเห็นที่แบบเป็นกล้วยมาเป็นเครืออะไรอย่างนั้นไหมคะอันนั้นคือพิธีจีน
อ๋อเหรอ
ใช่แต่มันจะไวมากทุกอย่างจะเกิดขึ้นรวดเร็วมาก
เร็วมากใช่ไหมคะโอ้
ชั่วโมงหนึ่ง
เอา
เร็วมา ก
อ๋อถ้าถ้าถ้ามีขันหมากก็จะยืดไปอีกนิดนึงเพราะว่าเพื่อนก็จะมีลูกเล่น
เร็วมาก
อ่ากั้นประตูเงินประตูทองก่อน
แต่ละซุ้มก็จะแตกต่างกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ เรากลับไปคิดกันก่อนไหมเอ้ยเธอต้องถามซินแสเปล่า
เดินสาม เออใช่
ว่าว่าเลือกวันแล้วแล้วยังไงต่อ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วก็ถามฤกษ์เขาว่าฤกษ์สวมแหวนกี่โมงฤกษ์ส่งตัวกี่โมง
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าวันนี้ของชีวิตก็มาถึง
มาดูดวงครับ
มาทำอะไรนะดู
ดูฤกษ์ฤกษ์มงคลนี่
เลิก เลิกมงคลค่ะ
ฤกษ์มงคลสำหรับทำอะไรฮะ อ๋อเราพูดก็ได้ฤกษ์มงคลสำหรับการแต่งงานประตูวิวาห์
เจ้าสาวคนใหม่
ภาพสีน้ำมันพื้นผ้าใบ
เรามาถูกทางจริงใช่ไหมเธอ
เขาชี้มา หาก่อน
ว่าอันนี้เพื่อนแนะนำมาอีกทีหนึ่งว่าให้ลองมาดูกับน้ำเอียงอะค่ะทุกคนรู้จักปฏิทินจีนที่เขาจะแบบว่ามีบอกข้อมูลในแต่ละวันทุกๆวันที่ฉีกเป็นรายวันไหมคะที่อากงอาม่าเราชอบใช้กันอะนั่นแหละมาแล้วมาแล้วนี่ไง ขออนุญาตนะคะเฮ้ยนี่ทุกคนปฏิทินน่ะ
บ้านเราก็ใช้อยู่
ชั้นสองเลยค่ะ ชั้นสองเลยอืม
ขอบคุณครับ สวัสดีครับที่นัดไว้
สวัสดีค่ะขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตถ่ายได้นะคะขอบคุณค่ะเธอชุดเก้าอี้เหมือนที่บ้านเธอมากเลยอะ
อ๋อใช่แม่เรา
เราสมัครเอ่อแอปพลิเคชันเราด้วยนี่
เป็นไงบ้างคะ
แบบ present ดีค่ะมันแบบเฮ้ยมันดิจิตอลอะต้องออกเสียงยังไงคะน้ำเอียงหรือหนำเอียงคะ
หนำเอียงค่ะ
หนำเอียง
หนัง
ใช่ค่ะก็คือเป็นแบบสำเนียงแต้จิ๋วจะอ่านว่าหนำเอียง
อ่าสำเนียงแต้จิ๋วนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยรู้สึกแปลกๆ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เจ้าบ่าวฮะ
ครับ
อายุนักจีนสามสิบสองปีเกิดปีลากาฮะทักทองฮะเจ้าสาวปีอายุปีเดียวกันฮะทักทองฮะอยู่ด้วยกันยิ่งรักรักรวย
ค่ะ โอ้ย
เออเออ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮงเฮงรวย
อ่า
เออ
รวยค่ะ
เลิกดีนะเลิกเลิกดีเลิกแม่นอ่า
เออพอดี ยิ่งแก่ยิ่งดีเป็นเนื้อคู่กัน
ครับ
อยู่ด้วยกันนานๆรักกันไม่ติดขัดอะไรไม่ต้องแก้เคล็ดอะไรฮะ
โอ้ย
อะไรอืม
ดีมาก
อืม
เก่งมาก
เดี๋ยวดูให้ ห้าวันหกวันปีนี้ก็แต่งได้อยู่แล้ว
ปีนี้
ระหว่างปีนี้กับปีหน้าอันไหนดีกว่ากันไหม
ปีนี้ดีกว่าปีนี้มีสหะปีนี้ปีมาแสงกับลากากับสหะสมกันปีหน้าปีปีมาเมียก็ไม่มีหะปีนี้ดูให้ไปปีก็ได้พอถึงก็ไม่ทันดูไปดูช้าหน่อยก็ได้
อ๋อ
คืออาจารย์แนะนำว่าแต่งปีมะเส็งดีกว่าแต่ถ้าเป็นปีมะเมียก็ถือว่าเป็นปีธรรมดา
อ่า
อื ม
ปีนี้ดีกว่าปีหน้า
ปีนี้ดีกว่า
อ่าก็
ซินแสเจียชาวไทย
เอาดีที่สุดที่ซินแสว่าดีที่สุดค่ะ
อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้
อยากได้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ด้วยไหมคะ
จะ
ยังไงก็ได้
ได้หมดเลยค่ะ
ซินแสจะดูฤกษ์ให้ก่อนนะคะจะเป็นช่วงปลายปีก่อนนะคะ
มีอันไหนดีที่สุดไหมคะแบบ best recommend อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เออดีเท่ากัน
ดีแล้วกัน
ดีเท่ากันเลยดีเท่ากันเลย
อันนี้ขึ้นอยู่กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วค่ะว่าสะดวกวันไหน ถ้าหลังจากนี้ระหว่างนี้มีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามแอดมินได้ทางไลน์นะคะ
อ่า
เพราะว่าระหว่างทางอาจจะเจอคำถามอะไรเข้ามาอีกเยอะเลย
เดี๋ยวค่อยมาอีกทีโอเค
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ดีครับ
ต่อไปคือเราสามารถดูสถานที่
ใช่เดี๋ยวเราไปดูสถานที่กัน
ได้เลยค่ะ
ที่เราจะไปดูจะมีสถานที่ที่มั่นนะคะจะมีห้องที่เขาเรียกว่าห้องประตูน้ำ City View
ว้าว
ตรงนี้จะเป็นที่จัดบริเวณงานเช้าค่ะ
อ๋องานเช้าอุ้ยไม่เคยขึ้นมาเลยอุ้ยสวยมาก
ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นบริเวณที่เจ้าสาวเดินลงมาตึ้งตึ้งมีเพลงมาประกอบแล้วก็มาเข้าร่วมพิธีตรงนี้จะเป็นครัวค่ะแล้วก็วางอาหารที่เป็นของว่างให้แขก
แล้วตอนที่แบบว่ายกน้ำชาพิธีอยู่กับผู้ใหญ่คือต้อง
คือเราจะหัน stage ไว้ฝั่งนี้ค่ะเพื่อไม่ให้ย้อนแสง
โอ
ใช่แล้วก็แขกนั่งฝั่งนี้แล้วก็นั่งหันไปทางนู้นใช่ค่ะ
้ ก็คืออันนี้เหมือนเป็นพื้นหลังเวที
เป็น stage ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะว่าแสงมาทางนี้ทางโรงแรมเขาคำนวณเอาไว้แล้ว
น่าจะของ
ใช่ไม่อย่างนั้นเจ้าสาวหน้าดำเพราะย้อนแสงแดดไม่ได้นะคะ
ช่วงพิธีหมั้นเราจะ
ค่ะ
set up เป็นแบบเหมือนประมาณว่าคุณพ่อคุณแม่แขกผู้ใหญ่เฒ่าแก่นั่งด้านบนบวกกับบ่าวสาวนั่งที่ด้านล่างแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะสลับโซฟาให้เป็นพิธียกน้ำชา
อืม อ๋อ
ค่ะแต่ว่าจะใช้ stage เดียวกัน
แล้วด้านบนคืออะไรเหรอคะ
ด้านบนเป็นชั้นลอยค่ะเป็นถัดเข้าไปเป็นบริเวณห้องพัก
อ่าโอเค
ค่ะก็จะมีห้องเจ้าสาวอะไรประมาณนี้ด้วยค่ะที่อยู่บริเวณนี้ค่ะเพื่อให้สะดวกเวลาแต่งหน้าเป็นตัวห้องพักเลย
อ่าเป็นตัวห้องพักเลยอ๋อ
ใช่
ก็สะดวกดีนะ
ในในส่วนของนายพิธีเนี่ยเดี๋ยวเจนิสช่วยดูให้หมายถึงว่าเดี๋ยวส่งรายชื่อไปให้เลือก
อ่าหรือ หรือว่าถ้าเราแบบมี Wedding planner หรือ organize ที่เขามีก็คือใช้บริการตรงนั้นได้
ใช่ใช่ก็คือใช้ได้เลยโดยส่วนใหญ่ในพิธีขันหมากรันคิวแล้วก็ decoration นะคะจะมาด้วยกัน
ขอถ่ายภาพนิ่งเก็บไว้ด้วย
งั้นเดี๋ยวเราไปดูจุดถัดไปวิว
ค่ะ
แล้วก็จะมีชั้น สามสิบสอง ที่เป็น city view เหมือนกัน แล้วก็เป็นที่บริเวณ garden
อ่า
เผื่อเรามีแห่ขันหมาก
อุ้ยนี่คือจุด
อันนี้คือตัว garden ที่เราจะแห่ขันหมาก
สวย ว้าว
เราจะแห่ขันหมากจากจุดนี้แล้วก็รับตัวเจ้าสาวอะค่ะที่จุดนี้เพื่อไปที่งานด้านบน
โอ้สวยจัง เธอมีแปลงผักด้วยนะ ดูเหมาะกับพวกเราดีนะ
ใช่ ที่นี่โรงแรมเป็น sustainable อะค่ะเราก็จะมีแปลงผักสวนครัวที่เอาไปใช้ประกอบอาหารจริง ก็จะเริ่มแห่ขันหมากอะค่ะที่บริเวณนี้ ขบวนเจ้าบ่าวตั้งที่บริเวณนี้ แล้วก็รับตัวเจ้าสาวอะค่ะที่บริเวณนี้
แล้วมันจะร้อนไหมคะความเป็นจริง
ตอนช่วงเช้าจะไม่ร้อนแดดจะออกประมาณสักเก้าโมงเป็นต้นไป
วิวสวยมาก หมายถึงว่าแบบเราก็ผ่านย่านประตูน้ำบ่อยนะ แต่ไม่เคย
ไม่เคยคิดว่าตรงนี้จะมีสวน
ใช่ มุมมันสวยมาก อบอุ่นยีนะ
เดี๋ยวตรงเนี้ยค่ะก็จะเป็นจุดรับตัวเจ้าสาว ตรงต้นไม้ก็จะห้อยสีขาวๆสีขาวๆลงมา
มี decoration ให้ด้วยเหรอคะ
มี decoration ใช่ค่ะ แล้วก็เหมือนเป็น sitting เจ้าสาว แล้วก็มี stand ขึ้นมาสองข้างก็รับตัวเจ้าสาวที่บริเวณนี้
โอ้ย น่ารัก
เห็นแค่นี้ก็ชอบแล้ว
โอ้โห ชอบวิว
ชอบสองเอออันนี้ก็ตื่นเต้นจนแบบเอาเลย
เอ้ย
เอาที่นี่เลยไหม
<laughs> นี่ยังดูไม่ถึงห้องพิธีใหญ่เลยนะเนี่ย
เออ
แต่สวยนะดูดิ
หมายถึงวิว
หมายถึงเขาก็ได้อะแสดงว่าตอนกั้นประตูเงินประตูทองต่างๆคือข้างนอกเลย
ข้างนอกเลยใช่ค่ะ
ก็เป็นมูดน่ารักน่ารักนะคะ เราชอบที่นี่อย่างหนึ่งคือตรงเพดานเขาสูงอะเป็นคนชอบซีลิ่งสูงสูง
ceiling สูงใช่ค่ะมันจะให้บรรยากาศที่แบบดูโปร่งมาก
ไม่อึดอัด
ไม่อึดอัดใช่ขนาดลิฟต์ยังรู้สึกสูงเลย
อันนี้คือชั้นหกบริเวณเราจะเรียกว่าห้อง Watergate Grand Ballroom ค่ะ
ค่ะ
ก็คือตรงนี้เชื่อมกับบริเวณจุดจอดรถเลยแขกสามารถขึ้นมาที่ชั้นหกแล้วก็จอดรถตรงนี้แล้วก็เดินเข้ามาที่งานบริเวณนี้โดยที่ไม่ต้องไปผ่านตรงล็อบบี้หรืออะไรต่างๆเราสามารถใส่ลงไปในการ์ดได้ว่างานจัดที่ชั้นหกแขกก็จะวนขึ้นมาแต่เรามีบริการวันเล่นะคะก็คือแขกอาจจะไป
โอ้สะดวกดีจัง จอดชั้นหก
drop รถที่ล็อบบี้เพื่อฝากรถก็ได้แล้วก็ขึ้นมาก็เดินเข้างานมาตรงจุดเนี้ยค่ะจะเป็นที่ตั้งโต๊ะลงทะเบียนด้านหลังเนี่ยค่ะก็คือตกแต่งได้เลยอาจจะเป็นชื่อบ่าวสาวนิดนึงค่ะแล้วก็เดินถัดมาตรงนี้ค่ะจะเป็นบริเวณแกลเลอรี่แล้วก็ตัว backdrop อะค่ะจะตั้งอยู่ตรงนี้เลยก็คือขวางตรงห้องตรงนี้ค่ะตรงนี้มันจะสามารถปิด partition ได้
อ๋อ
backdrop ก็จะอยู่ตรงนี้
backdrop ถ่ายรูป
ใช่ backdrop ที่ถ่ายรูปหน้างานนะคะที่จะเป็นแบบว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวยืนตรงนี้แล้วก็ถ่ายรูปร่วมกับแขก
อ่า ค่ะ แล้วทางเข้างานใน hall มันจะเป็นประตูไหนนะ
เจ้าสาวจะบ่าวสาวจะเข้าบริเวณงานประตูนี้อันนี้น้องเขาปิด partition นะคะแต่จริงๆอ่ะห้องมันเป็นไซส์นี้สามห้องเขาปิดตรงนี้ไว้เพราะว่าเขามีงาน
อ๋อ ก็คือตรงนี้เปิดทะลุได
ใช่เปิดทะลุได้เข้าบริเวณนี้ปุ๊บเอ่อรายอาหารจะอยู่ด้านหลัง
้ ค่ะ
ตัวบาร์จะไปอยู่ฝั่งด้านทางด้านนู้นเดี๋ยวไปดูห้องที่สอง
ได้เลยค่ะอืม
อันนี้จะเป็นห้องที่สองคือจริงๆค่ะบาร์จะอยู่ฝั่งนู้นบาร์จะตั้งฝั่งนู้นรายอาหารจะอยู่ห้องเมื่อเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วปุ๊บโต๊ะเราก็เริ่มตั้งแล้วก็เว้นที่ตรงกลางแล้วก็ stage อะค่ะจะอยู่ตรงนี้ แต่มันมีอีกแบบหนึ่งคือถ้าเราไม่ได้ใช้จอ แอล อี ดี อะค่ะ เป็น stage แล้วเราอยากจะทำแบบ backdrop ขึ้นมาที่หน้าตาแบบใช่เป็นฉากไปเลย
เป็นอะไรต่างๆ
แล้วก็ตั้ง stage ตรงกลาง
ซึ่งสามห้องนี้คือแขกสำหรับรองรับได้กี่ท่านคะ
เอ่อถ้าเกิดเป็น sitting เลยได้ สี่ร้อยห้าสิบ ก็คือ สี่สิบห้า โต๊ะแบบทุกคนมีที่นั่งใช่
คนมีที่นั่ง โอ้ดีนะ
แต่
<laughs> เราว่าทุกคนมีที่นั่งนี่ดีนะ
ใช่แต่จริงๆอ่ะเจนนี่แนะนำว่าให้ใช้ แอล อี ดี เพราะว่าแบบบางทีพิธีการนะคะ ถ้า แอล อี ดี ไม่ได้อยู่ด้านหน้า เวลาเปิด Presentation อะไรอย่างเงี้ย คนก็จะไม่ได้แบบมองเห็นขนาดนั้นอืม
อ๋ออ่ะเข้าใจเลยเนาะ
ใช่ ใช่
จริงๆเป็น แอล อี ดี ก็ก็ประหยัดดีนะ หมายถึงว่าไม่ได้แบบต้องใช้สิ่งฟุ่มเฟือยที่แบบว่าใช้วันเดียวคืนเดียวแล้วทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ถูกใช่ เพราะว่าแบบเหมือนฉากที่เราสร้างขึ้นมาดอกไม้อะไรต่างๆอะก็ใช้แค่แป๊บเดียวเอง
ใช่มันเสียดายอะ
<laughs>
ทำไมเค้กถึงต้องเป็นเลขคี่เจ็ดชั้นเหรอคะ
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวไปหาคำตอบให้ <laughs>
แบบ สงสัยมากเลยแบบบางโรงแรมเขาจะห้าชั้นแต่แต่แต่เป็นเลขคี่อะ
ใช่ ห้าเจ็ดเก้าคิดว่าน่าจะเป็นเลขของของจีนเพราะว่าเราก็จะมีความแบบรับวัฒนธรรมจีนมาเยอะ
ความหมายบางอย่าง ซึ่งประหลาดมากเราวัฒนธรรมจีนมานะแต่แต่งชุดคือแบบฝรั่งเลย
ชุดฝรั่ง mix
ฝรั่ง
<laughs> mix
mix culture มั่วไปเลย
เรามี แล้วก็ส่วนแชมเปญอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็ไปรินช่วง after party
ซึ่งสามห้องนี้คือเป็นแพ็คตัว
แพ็กเกจไหนก็ได้ก็จะได้สามห้อง
แพ็คเกจไหนก็ได้
เพราะว่าดูตามจำนวนแขก
เราละแขกจะกี่คนนี่แต่เราเห็นด้วยเรื่องทุกคนมีที่นั่ง
แต่แขกคร่าวๆค่ะประมาณสามร้อยกำลังดี ถ้าเกิดเยอะไปเยอะมากกว่านี้เราจะจำแขกไม่ได้ทุกคนแล้วเราจะไม่ได้แบบเราอาจจะไม่ได้ถ่ายรูปกับทุกคน ทุกคนจะแบบ
มันมีความเป็นงาน meet and greet ประมาณนึงไม่ได้ทั่วถึง
มาได้กิน ใช่ใช่ใช่
งาน
ใช่ไหม
ไม่ทั่วถึง
แฟนมีต
เพราะฉะนั้นเราแนะนำประมาณสามร้อยช่วงงานเช้าห้าสิบถึงแปดสิบกำลังดี ช่วงงานเย็นสามร้อยถึงสี่ร้อยประมาณนี้ค่ะ ไม่เกินนี้กำลังดี
อืม เอ๊ะแล้วบริเวณด้านนอกอะค่ะเราแบบว่าสมมติเราอยากมีกิจกรรมใช่ไหมชาร์ป
ใช่ครับ
อ่ะลองถามไหมแล้วว่าอยากจะวางยังไง
ใช่ เดี๋ยว
เราเราอยากให้มันสนุกยิ่งขึ้นด้วยการเอาตู้เกมมาวางอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมฮะ
ทำได้ เราทำเป็นธีมยุคเก้าสิบยังได้เลยเออ
เฮ้ย
หุย
เป็นแบบเหมือนแบบเต้นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ
เกม
ค่ะเกม
้
arcade
เต้นอะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ใช่
เกม arcade ได้หมดเลย
อยากใช้พื้นที่ตรงนั้นเพิ่มเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเจนนี่ส่งรูปให้ดูเพราะว่าเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วอะเราเคยทำธีมแบบนี้ไป
ว้า
เฮ้ย
ว
ใช่ แต่เป็นแต่เป็นอันนั้นคือแบบเป็นปาร์ตี้อย่างเดียวเลยอะค่ะ
โอ้ยดีเลยฮะ
ค่ะ
อ่า
เป็นเก้าสิบ
เข้าทางพวกเรา
เก้าสิบ
ได้เลยได้เลย
อยู่ที่พวกเราแล้วแหละว่าว่าเราอยากจะทำอะไรอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่อยู่ที่อยู่ที่บ่าวสาวชอบแล้วแหละใช่ เราไม่จำเป็นต้องแบบทำงานให้มันแบบดู formal เราเพราะว่างานแต่งครั้งเดียวอะเราเอาตามที่เราชอบดีกว่าธีมสีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะธีม decor ดอกไม้เลือกที่เราชอบ
ค่ะ
เอาให้แบบเรากลับมาดูรูปแล้วเราไม่เบื่อ แล้วเรารู้สึกว่างานเราเจ๋งคลาสสิก
อันนี้โอ้ยโอเคค่ะได้มาทำการบ้านเลย
อาจจะต้องไป
ต้องไปทำการบ้านก่อน
การเออต้องมาทำกัน
แล้วเดี๋ยวจะคิดได้ บางทีแขกชอบส่ง message มาตอนแบบดึกๆ เหมือนนอนนอนแล้วคิด
ฟุ้งขึ้นมาได้แล้วเฮ้ยมีคำถามนี้ใช่ไหม
ใช
ใช่ใช่ใช่
่
แต่ว่าในแพ็กเกจของที่นี่ก็คือรวม photo booth แล้วนะเราประทับใจมากจอ
ใช่
แอล อี ดี อะไรด้านหลังคือรวมอยู่แล้วอะ
เพราะเราอยากให้มันเป็นสิ่งที่ใช้ประโยชน์ได้จริง
ไม่ต้องหาเอง
อย่างเมื่อก่อนเราจะให้เป็นสมุดอวยพร
ค่ะ
ให้สามเล่ม มีคนเขียนอยู่สามหน้า
โอ้ยดีนะซอว่ามัน practical ขึ้นเยอะเลยอะ
เหมาะกับยุคสมัย
จริงเป็นหนังสือบางทียังจำหน้าคนเขียนไม่ได้เลย
จริง
ใครเขียนให้เรา
แบบชื่อนัดนัดมีกี่คน
นัดไหน
เดี๋ยวเราลงไปดูห้อง wedding ข้างล่างก็ได้เมื่อกี้รอบแรกเห็นคุณชาบยืนยืนดูอยู่
เฮ้ยมีห้อง ครับส่อง
ใช่ไหมเห็นใช่ไหมคะที่อยู่ตรงข้ามกับห้องน้ำใช่ จะเป็นแบบเหมือน mock up ขึ้นมาให้แบบคร่าวๆว่าประมาณนี้ก็ set up โต๊ะคร่าวๆคือจะประมาณนี้ของจริงอะค่ะโต๊ะใหญ่กว่านี้แล้วเรานั่งสิบ seat
อ๋อนี่โต๊ะเล็กก็คือ decoration ประมาณนี้เลยในแพ็กเกจ
ใช่ใช่ใช่ค่ะแต่โบจะเป็นสีขาว
โบขาว
จะจะแนะนำให้เป็นโบขาวอยู่
แล้วของจริงบนโต๊ะจะมีอะไรอย่างนี้วางด้วยเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะก็คือ centerpiece ให้
เราเลือกเฉดสีได้ไหมคะ
เลือกได้คือสีตามเราเลย
ตามที่เราอยากจะวางไว้เลยเป็นคอนเซปต์
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวเราคุยกับทาง decoration แล้วก็วางแผนว่าเราจะใช้ธีมสีอะไร Pantone ปีนี้ค่ะจะเป็น mocha mousse ที่แบบกำลังฮิตก็คือสีน้ำตาล จะเป็นโทนแบบว่ามีความวินเทจนิดนึง แล้วก็จะมีความแบบว่าเก่าๆนิดนึง
ครับ
ประมาณนั้นนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาล
น่ารักเราถ่ายรูปไว้หนึ่งกลุ่มแล้วกันหนึ่งหนึ่งแชะเพื่อ
แต่ว่าถ้าเกิดงานอะอยากให้มันดูแบบว่าคลาสสิกหน่อยเราก็ set up เป็น long table
อ๋อ set up long table ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ยถ้าสามร้อยสี่ร้อยคนนั่งยังไงหรอ
นั่งแบบนั่งฝั่งตรงข้ามกันเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วแถวก็จะยาว
แถวก็จะยาว
อาจจะสองสามสี่แถวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ประมาณนั่งแบบฮอกวอตส์อะค่ะ
อ่าอุ้ยเท่นะแบบฮอกวอตส์เห็นภาพมากเลย
ใช่
ใช่นะ
<laughs> เธอชอบไหมเธอชอบแบบฮอกวอตส์หรือเธอชอบโต๊ะกลม
เราเราว่าแปลกตาดีแล้วกันเพราะไม่เคยไปงานแต่งที่นั่งแบบนั้น
ไปงานไหนแล้วเขานั่งยาว
แล้วถ้าดูทรงจากห้องของทางโรงแรมอ่ะมันจะยาวได้จริงๆ
เออมันยาวได้จริง
ยาวมาก
ใช่ไหมมัน โอ อาร์ จริงๆ feel ฮอกวอตส์
แล้วมันสวยจริง
ถ้านั่งอย่างนั้นก็คือเรามาตัดเค้กตรงกลาง
อ๋อ
แขกทุกคนก็จะเห็น long table ทุกคนได้สบตากัน ทุกคนได้เชื่อมจิตกัน <laughs> ได้
<laughs> เออ
ได้ไปเห็นหน้าหากัน
อ่ะเดี๋ยวเราลองไปตัดสินใจดู วิ
ดูแลดีมากเลย
ใช่ประทับใจ
ประทับใจนะ
โรงแรมอมรีนะคะนี่อ่ะเราให้ดู
อมรีวอเตอร์เกต
อมรีวอเตอร์เกตคืออมรีมีหลายสาขา
ใช่ใช่
แต่ว่าอันนี้เป็นอมรีประตูน้ำ
ต้องต้องพูดยังไงดีรู้จักมาตั้งแต่เด็ก
รู้จักมาตั้งแต่เด็ก
ใช่
เคยมาทานข้าวที่นี่ไหมคะ เพราะว่าเมื่อก่อนห้องอาหารจีนที่นี่ดังมาก ที่นี่โต๊ะจีนอร่อยมาก
ยังไม่เคยแต่ว่า
ไม่เคยเป็นโต๊ะจีนแต่มา
มากับพี่โอมเนี่ยแหละครับแล้วก็ทานบุฟเฟ่ต์
อ๋อ ทานบุฟเฟ่ที่นี่
ใช่
อร่อย
ทานได้อร่อยอยู่ใช่ไหม
อร่อยค่ะชอบความละลานตาของซุ้ม
อร่อยอร่อยมันหลากหลาย
ใช่ได้ทานอาหารอินเดียนไหมคะ
อาหารให้เราเดินช้อปปิ้ง เธอกิน
ใช่
อร่อย อาหารอินเดียนที่นี่อร่อยมาก
ใช่ใช่ใช่
เนื่องจากว่าแบบพอเป็นย่านประตูน้ำอะค่ะ แขกเราจะ mix mix กัน
อ๋อ
target หลักคือจะเป็นแบบอาเซียน
ลายอาหารคือ authentic มากเลยนะครับมันมันมัน
ใช่ใช่รายอาหารก็เลยต้องแบบค่อนข้างหลากหลาย
ของแท้อะ
อ่าใช่ใช่ใช่
กินไปมันคือรสชาติแท้จริงๆใช่ครับ
เราต้องทำการบ้านหลายอย่างเลย
จริงๆอ่ะเจนี่แนะนำว่าถ้าเรามี wedding planner จะง่ายกับเรา เพราะเขาก็จะเสิร์ฟให้เราทุกอย่างเลยว่าอยากได้ธีมอะไร
อ่า
สมมติเรายังคิดไม่ออกเขาก็จะไปหาไอเดียมาให้ แล้วเราค่อยมาแตกจากไอเดียของเขาอีกทีนึง
เรื่องธีมสำคัญเนาะถ้าอย่างนั้น
ใช่เรื่องธีมสำคัญจริง
ใช่ใช่มันทำให้แบบ
ธีมจะ
mood ในงาน เราจะได้รู้เลยว่าเราจะไปต่อยังไง
ๆถูก
เป็นหนึ่งในมิติชีวิตที่แบบว่าอ๋อมันต้องตั้งเป้าหมายแบบนี้นะเนี่ยไม่อย่างนั้นงานมันไม่เกิด
ต้อง ใช่ใช่เออมันมันดาวเหนือแหละเออเราต้องตั้งดาวเหนือสำหรับงานนี้
เออ เหมือนทำธุรกิจแล้วตอนนี้
ถูกต้อง
หาเป้าให้ชัด
plan ไว้คร่าวๆแบบมีในใจไหมคะ
มีประมาณ สองถึงสาม แบบแต่ยังนัวๆกันอยู่นะฮะ คืออย่างแรกเลยคือด้วยความเป็น content creator เราอยากทำเป็นธีม production งานกองถ่ายเลยอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาแล้วดูเป็นโรงถ่าย
ใช่
มีกล้องตั้งไว้มี
แต่ก็ดูเป็นเราแต่ก็ดูเป็นเรา
ใช่ mood ไหนอีกเธออยาก
Art Exhibition มันมันต้องมีที่แบบให้ paint
ใช่ใช่ถ้าถ้าเป็นแบบ Art Exhibition มันจะต้องแบบเหมือนมีซุ้มทำนู่นทำกิจกรรม
ใช่ใช่ใช่
เวิร์กช็อป
เรากลัวพรมพี่เขาเลอะอะเธอ
เออมันก็จริงนะ
แขกจะรู้สึกแบบอยู่กับตัวเองมาก <laughs> เดี๋ยวอารมณ์ศิลปินแล้วก็ทุกคนแบบอยู่กับตัวเอง
ใช่
กับอันสุดท้ายอะที่มีคิดเอาไว้ก็คือแบบอยากได้มีความเหมือนเหมือน carnival เหมือนโคคัสมากเลยเพราะมีเกมมีตู้มีนั่นมีนี่
อ่า
อันนี้อันนี้ก็น่าสนใจอันนี้ก็จะเป็นสนุกขึ้นมา
อยากเล่นแบบให้ทุกคนที่มางานเขาสนุกเพราะว่าเราอะเคยไปงานแต่งหลายๆงานเนาะแล้วบางทีเราจะมันจะมีช่วงที่รอพิธีแล้วเรารู้สึกเขินๆว่า
ใช่
ทำอะไรดี
ฉันทำอะไร
ใช่
คุยกับใครดีนะ
ดี
คือกินก็อิ่มแล้วอ่ะ
หันไปถามเพื่อนตรงฝั่งตรงข้ามสวัสดีค่ะ
เออใช่ ใช่
ใช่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 
มันเขินๆ
เขิน
ใช่ไม่คือ
ก็เลยแบบเออหรือว่าเราต้องมีตู้เกมเรามีตู้คีบมีนู่นนี่นั่นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยังคิดอยู่
แต่อย่างนั้นก็ดีอย่างนั้นก็จะสนุกขึ้นมาแขกก็มีอะไรให้ทำบ่าวสาวเข้าพิธีอะไรอย่างเงี้ย
มีแนะนำไหมคะยังไม่ได้คิดเลยโอ้เนี่ยมันแบบมัน
จะเปิดตัวแบบ
มันยังไงดีคะ
ยังไงดีห้อยโหนห้อยโหนลงมา
โรยตัวลงมา
ที่นี่โหนสลิงได้เหรอคะเนี่ย
ที่นี่โหนได้เหรอฮะ
โหนได้แล้ว
โหนได้ด้วย
เฮ้ย
มีสลิงนำเข้าใช่
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เอาละโหนตัวไหมเธอ
ตื้อตื้อตื้อ
เออโรยตัว
อย่างเงี้ยเหรอ
ให้ทุกคนแบบเอ๊ะบ่าวสาวอยู่ตรงไหนนะอะไรแบบเนี้ย
ตลกอ่ะ
คือแววตาเขาดูชอบนะคะคุณเจ
ชอบแต่ว่าจะเอาไหมอะเนี่ย ซอฟจะโอเคไหมเพราะซอฟกลัวความสูง
อ่ะมัน ให้เธอเราก็อยู่ข้างล่างสวยๆแล้วเธอ
เป็นเราเหรอ
แห่ขันหมากแบบ in the air อะไร
แห่ขันหมากเขาแห่ตรงการ์เด้นซอฟ้
โอ ยเพิ่งรู้ว่าที่นี่เผื่อใครอยากจะโหนโหนได้นะ
โหนสลิง
เผื่อเจ้าบ่าวไปซ้อมตีลังกาเข้ามาสิบตลบ
นี
เออเนี่ย
่เป็นหัว
หรือจะแบบว่าเชิดสิงโตเธอตีลังกาเหมือนกวางเจาแบบว่าจุกเจ๊กจุกเจ๊กตอนตัว
แต่ที่เห็นเป็นสตัน
เออ <laughs> ไปเรื่อยแล้วตอนนี้หลังจากนี้สมมุติว่าเราตัดสินใจและเรามี
คนหน้าเหมือน
ไปหา planner ก่อน
wedding planner และเราเราควรจะต้อง
ก็ มาคุยกันอีกทีเพื่อให้เขามาดูสถานที่จริง
อ่า โอเคค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเราก็ test อาหาร
โอเคค่ะ
สิบท่านอีกหนึ่งรอบเอาคนที่แบบทานเก่งๆมาเลยค่ะวิจารณ์เก่งๆไปงานเยอะๆคนที่ออกงานเยอะๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
มันมีอะไรแบบนั้นด้วยเหรอคะเนี่ย
มีแบบนี้ด้วยเหรออันนี้ไม่รู้มาก่อน
ใช่ใช่ใช่เราเราต้องมี food tasting หนึ่งรอบค่ะเห็นหน้าตาอาหาร presentation แล้วก็ให้แบบคนที่แบบความรู้หน่อยว่าแบบต้มยำกุ้งมันต้องเปรี้ยวนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อุ๊ยเรา customize ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้
ใช่ใช่
คะเพิ่งรู้
โอ้เพิ่งรู้
ได้เนี่ย
เราไปเดี๋ยวนะเราเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเรา เราทำได้ทุกอย่างที่เรา
เอออ๋อ
เออเออ
ชอบ
ใช่
ปกติโรงแรมที่อื่นเขาทำแบบนี้ได้ไหมครับ
ทำทุกคนทุกคนมี food tasting ทุกโรงแรมมี food tasting
ต้องต้องมีคือ
ต้อง
ต้องมี
ถ้าเราจะจัด
มี
ต้องมีต้องมี
งาน
โอ้นี่ความ
ค่ะ
อ๋อ
รู้ใหม่
ใช่
นี่ความรู้นี่เราเข้าใจมาตลอดว่าการการที่ใช้บริการแพ็กเกจก็คือ
ไปเจอ ข้างหน้างานอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ใช่
ไม่เราจะต้องได้เห็นของจริงก่อนแล้วก็เรา
อุ๊ย
จริง
จะต้องได้ทานก่อนเผื่อวันงานเราไม่ได้ทานด้วย
อ่ะจริงเออเผื่อวันงานเราไม่ได้ทานด้วยเพราะเรายืนรับแขกไงเธอ
เออ เออ ก็จริง
แต่วันงานบ่าวสาวได้ทานนะคะนี่พูดเล่น <laughs> เราเราจะมีเซตแยกเรามีเซต
อ่ะเราจะมีเจ็ดเจ๊ก
ใช่เราคงไม่ได้เดินไปตักเอง
แยกไว้ให้บ่าวสาว ใช่บ่าวสาวจะได้ทานตอนที่ขึ้นไปห้องเพื่อเปลี่ยนชุดก่อนลงมา
อ่า
after party ประมาณครึ่งชั่วโมง
<laughs> อ่า แต่ถึงวันงานจริงๆ
อืม
เราคงกินอะไรไม่ลงแหละ เพราะว่าตื่นเต้น
ตื่นเต้นจะเป็นไปได้
ใช่
สนุก
มันสนุก
อะไร
ใช่ มันจะกินไม่ลง
มีความสุขอยู่อะไรอย่างนี้นี่เราก็คือต้องไปหา
ใช่
wedding planner นะคะเหมือนเป็นภารกิจเหมือนเล่นเกมเนี่ยมันเป็นแบบ
โอเค ครับ
dot ต่อ dot
เออมันมี
ใช่แล้วแบบใกล้มาก ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นรวดเร็วมากนะคะ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงมันจะแบบกลางกลางปีปลายปีอะไรเงี้ย
แล้วก็จะตุลาแล้วนะข่าวดีคือวันที่พวกเราดูไว้ที่นี่ว่าง
อ่า
ใช่
เพื่อนรุ่นรุ่นเดียวกันที่เขาแต่งงานกันปีนี้เหมือนกันอ่ะเขาแบบมีแจ้งเตือนซอไปแล้วว่าเฮ้ยแกหายากมากนะโรงแรมอ่ะคือบางทีที่ที่แกอยากได้อ่ะมันไม่ได้นุ้ย
เลิกใช่จริงๆ เพราะว่าเลิกดีของเราก็เลิกดีของคนอื่นเหมือนกัน
อ่าเฮ้ยแต่เราโชคดีมากเราจิ้มมาปั๊บได้เลย
โอ้ ถูกต้อง ได้เลย
ใช่ใช่ค่ะตอนนี้ล็อกห้องไว้ให้เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะต้องต้องบอกจริงๆว่าแบบอีกเหตุผลหนึ่งเลยที่ใหญ่มากที่ตัดสินใจมาอยากจัดงานแต่งที่นี่คือ
คือ
ในวันที่เราแต่งงานเนี่ยนะคะ
จ้ะ
พี่โอมจัดสัมมนาที่นี่และถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นวันเดียวในชีวิตของพวกเราเนาะเราก็อยากให้พี่ชายเรามีโอกาสได้มาอยู่ในงานเราได้
นี่ ใช่ เราไม่อยากให้พี่เขาพลาด
ก็ก็แก้ปัญหาเดี๋ยวก็จัดงานที่นี่เลยค่ะ
เออ จัดไปซะเลย
และที่นี่ก็เป็นที่ที่เราชอบด้วยอ่าต้องบอกอย่างนี้เนาะใช่ใช่
ใช่ครับถูกต้อง วายดีครับชอบ
ไว้ดีมากเลยค่ะวันนี้ขอบคุณคุณเจนีที่
ค่
ขอบคุณเจ
พาดู
ะขอบคุณเช่นกัน
นิสมากครับ
ฝากตัวฝากตัวบ่าวสาว
ก็เดี๋ยวคงได้ connect แล้วก็เจอกันอีกเยอะเลย
ต้องปรึกษาอีกเยอะเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะเจอกันบ่อยมาก
ใช่ใช่
<laughs> เดี๋ยว
<laughs> เจอกัน
ดีฮะ
เราเจอกันบ่อยมากช่วงนี้จะไม่ได้เที่ยวเลยค่ะบ่าวสาวจะต้องแบบ
บ่อยมาก คอยทำการบ้านใช่ไหมคะโอ้
ทำกันบ้านทำกันบ้านใช่เราอาจจะมีกิมมิกอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมื
อ ม
ของชำร่วยการ์ดทำหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายอย่างมาก
<laughs>
<laughs> ต้องไปเลือกการ์ดอีกอืม
ไม่เป็นไรเรามี planner แล้ว เดี๋ยว planner จะเป็นคนรับจบให้
อ่า วันนี้อิ่มมาก
อิ่มจริง
อิ่มในข้อมูลมากเอาละรอดูการเดินทางของพวกเรากันต่อนะคะ
การเดินทางการแต่งงานซอฟชาร์ปนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ